สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สำริดครับผมพร้อมกับ
อินตรามาแบบสภาพผม
<laughs> ผมผมเป็นหยังคือเป็นแบบนั้น ฮะ
สระผมเด้
สระผม
ผมมันบ่แห้งเทื่อ
ผมบ่แห้งโอเค ยังบ่มัดเนาะมื้อนี้มากินข้าวกับนี่ครับทอดน่องไก่
บ่แม่นทอด
นะครับ
ปิ้ง
ปิ้งบ่อบ
แม่น
แล้วก็พร้อมกับ
คั่วหน่อใส่เส้นร้อนใส่ไข่
ขั่วนอใส่เส้นร้อนใส่ไข่ให้ก่อนนะครับ อ่า
ใส่หม้อ
มากินข้าวนำกันครับกินข้าวมื้อนี้จะ
กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวนะครับผม กินข้าวเหนียวเปลี่ยนบรรยากาศ
ไว้นี่ก็ได้
อ่าหนึ่งข้าวนะครับหนึ่งข้าว หนึ่งข้าวไปวัดไป ใส่บาตรเนาะ มื้อนี้บุญข้าวสากนะครับก็เพิ่งกลับมาจากวัด สายนิดหน่อยอืมกล้องตั้งบ่ไกลนะครับก็หัวขาดนิดนึง มื้อนี้คือจั่งฝนสิตกแหน่บ่ตกแหน่เนาะ
เขาว่าลมพายุเดะ
พายุเข้าบ่
แม่น
อ่าบ่แน่คือกันเพราะวันวันพระตกอยู่แล้วครับ พี่น้องเรา หลายๆที่หลายๆบ้านนะครับก็ทุกบ้านนะครับก็ทุกบ้านก็คือ มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากคือกันทั้งเบิดนั่นล่ะ นะครับก็ผู้ได้ไปผู้บ่ได้ไปก็ แล้วแต่ภารกิจการงานนะครับก็บ่แม่น อ่าสิว่างเบิดทุกคนเนาะบ่แม่นสิได้ทบจังหวะที่จะไปได้เบิดทุกคน ก็ด้วยปัญหาปากท้อง หน้าที่การงานนะครับ ยิ่งมนุษย์เงินเดือนยิ่งบ่มี บ่มีโอกาสที่จะได้ไปเลยนะครับ สองโมงเช้า สองโมงเช้าก็ คือเวลาทำงาน เราต้องออก ออกบ้านก่อนสองโมงเช้านะครับเพื่อเวลารถติดเพื่อเวลาเดินทางอีก นะครับสู้ๆครับสู้ทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับ อืมหัวซักอีกแล้ว
อืม มัน เพิ่นเมื่อยติหัวสั่งน่ะ
มันเว้าค่อยก็เลยเอาไปไว้ใกล้เพิ่นเนาะครับ มื้อนี้บ่มีซ้อนบ่มีจังหมักกะลงงัว
มันก็เลยงัว
มันก็แรงงัว
<laughs>
คนไปวัดหลายหลายครับพี่น้องไปวัดหลาย เห็นเห็นกันกับสุหน้าสุตา ก็ยัง สื่อให้เห็นว่า พี่น้องยังคงยึดมั่น ตามฮีตตามคองอยู่นะครับ ถ้าบุญข้าวสากเนาะครับของทางศาสนาพุทธเราเนาะ อันอยู่อยู่บ้านบ่มีแม่นบ่
มีเขาก็เฮ็ด
เอ้า ศาสนาผีก็เฮ็ดเฮ็ดมื้อเดียวกันบ่หรือว่าอันสิไปต้องเฮ็ดเฮ็ดในมื้อมื้ออื่น
ข้อยบ่เฮ็ด มีแต่คนลาวนี่ล่ะเขาเฮ็ด
อ๋อ
คนศาสนาพุทธหั้นล่ะ
คือก็คือ ก็คือหมายถึงว่าอันบ้านบ้านเจ้าแหมคือบ้านเจ้าคือจั่งหมู่เจ้านับถือ อันนั้นแบบนี้บ่มีเนาะ
บ่
คือ บ้านของน้องมิ้นนะครับเอ้าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิอั่นมันลึงมินตาเหรอ <laughs> เพิ่นว่าเรียกน้องมิ้นก็ได้ว่าซั้น มักบ่น้องมิ้นซื่อซื่อ ฮะ
แนวใดก็ได้
แนวใดกันเนี่ย ตัดสินใจมันเด็ดขาดจักอย่างนี่นะ แม้กระทั่งว่ากินข้าวแซ่บบ่ก็ยังว่าบ่รู้อยู่ เอาให้มันจักอย่างให้มันเด็ดขาด
แล้วแต่คนสิเอิ้น สิเอิ้นหมดชื่อก็เอิ้น เอิ้น เอิ้นว่ามิ้นก็ได้
เอิ้นธรรมดาล่ะครับเอิ้นคือเคยเอิ้นนั่นล่ะเคยมาจั่งใดก็เฮ็ดแบบนั้นว่าแบบนั้นล่ะเนาะครับแล้วก็ม่วนนะครับแล้ว พี่น้องสิเอิ้นพี่น้องสิเม้นเม้นว่าน้องมิ้นจั่งซี้ก็ได้เนาะครับ ส่วนผมผมคงจะเอิ้นมินตาคือเก่านะครับ เคยเอิ้นตั้งแต่มื้อแรกจั่งใดผมก็สิเอิ้นไปเรื่อยเรื่อยแบบนั้นล่ะ อืมกินข้าวเหนียว มันเซาบ่เป็น เรื่องของเรื่องมันคือว่ามันเซาบ่เป็น ก็เลยลืมว่าจกจกมาไว้จกมาไว้น่ะกินเบิดนี้แล้วเซา หึ โดนโดนกินเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง ให้ให้ความสุขกับเจ้าของ การกินนี่อย่าว่าบ่มีความสุขเด้อ กินแซ่บนอนหลับนี่สุดยอดแล้วครับ เรากินแซ่บ กินแซ่บนอนหลับเนี่ย มีเหื่อมีแรง บ่เจ็บบ่ป่วย ย่างเดินเหินได้ด้วยตัวเองนะครับบ่ได้ใช้ไม้เท้าบ่ได้มีคนซม บ่ได้มีผู้โจมปีกจั่งซี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
เด้อ
ขอ
เดือน เดือนตุลามีงานบุญเทศกาลอยู่แขวงไชยบุรี เขาจัดใหญ่มาก
<laughs> มันก็ เป็นบุญประจำปี
แม่น
เดือนตุลาก็คือ เดือนหน้า เป็นบุญแข่งเรือบ่
แม่น เขาจัดใหญ่เดะปีนี้
คันใหญ่เมือบ่
บ่เมือ
บ่นึกว่าสิเมือ ลางานเมือเลย
บ่เมือ หาเงินไปปีใหม่เราไปเที่ยว
สงกรานต์ไปเที่ยวหม้องใดกันนะ ปีใหม่
อ่างน้ำตง เมืองเฟือง แขวงเวียงจันทน์ ปีใหม่
ก็ไปหลังปีใหม่นะครับ เพราะว่าทางร้านเขาเจ้า ทางร้านเขาเจ้าหยุดให้หลังหลังหลังปีใหม่ แต่ว่าในเทศกาลปีใหม่จริงๆแล้วก็คือร้านบ่หยุดนะครับ มื้อที่เขาเจ้า
วันที่หนึ่ง
มื้อที่เขาเจ้าอั่น
มื้อปีใหม่นั่นล่ะไป
ว่ามื้อปีใหม่เพิ่นหยุดเลยบ่คุยกันแล้วเนาะวันที่หนึ่งหยุดเลยแม่นบ่โอเคแต่ว่าไปไสมาไสคนว่านแตกเป็นหมดนะครับถ้าปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์คนหลาย
อันนี้ใส่แต่ซีอิ๊วดำ
หึ
อันนี้ผัดใส่แต่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
<laughs> เออซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ มันก็กินแทนน้ำปลาอีก
แซ่บบ่ ปิ้ง อีกนี่
ออกพรรษานะครับ ออกพรรษาก็คืออีกอีกเดือนหนึ่งนะครับ นับจากนี้ไปเดือนหนึ่งก็คือวันเพ็ญนะครับมื้อสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาเป็นเป็นบุญเฮ็ดอ่าเฮ็ดสิบสองของสิบสี่นะครับสิบสองก็คือมีเดือนอ้ายเดือนยี่เดือนสามเดือนสี่จังซี่เดือนสี่เดือนสงกรานต์อ่าเดือนสี่เดือนบุญพระเวทบุญเดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหกบุญบั้งไฟเดือนเจ็ดอิหยังก็ว่าไปเนาะครับ เดือนแปดบุญเข้าพรรษาเดือนเก้าบุญประดับดินเดือนสิบบุญเข้าสากเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาเดือนสิบสองลอยกระทงจังซี่นะครับ
เดือนสิบสองลอยกระทงติ
ใช่เดือนสิบสองลอยกระทง
อยู่ อยู่ลาวเขาจะเฮ็ดพร้อมบุญ บุญแข่งเรือนั่นแหละ ลอยกระทง
อืม ก็คือเดือน
เดือนตุลา
เดือนเดือนตุลาอันนั้นของไทยน่ะจะจัดตรงกับ
วันที่สิบ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
วันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด เดือนตุลา คนหลายหลาย ปีนี้มีคน มีคนไปหลายนะ หลายปีแล้วเขาบ่ได้เฮ็ด
มันติดโควิด
เออ ตั้งแต่โควิดมา
ก็อยากไปเที่ยวอยู่ เอาไว้ปีหน้าไปไหนเนาะเราสะดวกสะดวกก่อนนะครับพี่น้อง ให้ได้เอารถเจ้าของข้ามไปก่อน ปีนี้ข้ามบ่ได้ดอก <laughs> ปีหน้าบ่แน่ ถ้ารถข้ามไปก็จั่งค่อยจะได้เอางานเอาหยังไปเฮ็ดนำได้ เราสิได้แก่สิ่งของสัมภาระเราไปนำ
พักอยู่ห้องพักเหรอ หือ
มี มีบ้าน ถ้ามีบ้านให้พักก็พักได้
เออ เป็นบ้านห้องแถวเหรอ
ไปบ้านห้องแถว
อืม
มันแรงเนาะครับ คือกฎหมายทาง ทางฝั่งพู้นเพิ่นกฎหมายมันก็คือเคร่งระเบียบจัดนะครับ เคร่งเครียด เอ้อ เคร่งครัดบ่เคร่งเครียด เคร่ง เพิ่นเคร่งครัด แต่ว่ามันจะเป็นเคร่งเครียดสำหรับเรานะครับ คือไปเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ฟันธงเด้อ คือเพิ่นเว้าสู่ฟัง สำหรับผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ที่จะข้ามไปเนาะ การคือจั่งผมกับมินตาจั่งซี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะ เอ่อ อยู่นี่ เอ่อ ถือว่าเป็น ผัวเป็นเมียกันก็ช่างนะครับ แม่นบ่ เป็นผัวเป็นเมียกันก็ช่าง หรือแม้กระทั่งว่าแต่งงานกินดองผูก
เมียผัวยังไม่ถูกต้อง
ผูกแขนแล้วก็ช่างนะครับ คือเข้าพาขวัญผูกแขน เอ่อ พี่น้องรับรู้รับทราบก็ถูกต้องตามประเพณีแล้วก็ช่างนะครับ ถ้ามื้อใดที่เรายังบ่ทันได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าบ่ทันได้ถูกต้องตามกฎหมาย อ่า คือจั่งผมเนี่ยสิไป ไปนอนเรือนเดียวกันหรือว่าไปนอนนำกันเนี่ยบ่ได้นะครับ คือบ่ได้ อันนี้ อ่า คอมเมนต์มาบอกให้นะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์เว้าบอกแหน่ อ่า แชร์ประสบการณ์เนาะ อันนี้เพิ่น เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ก็คือถ้า ถ้าหนึ่งมันก็คือมันผิดนะครับ มีรูปถ่ายมีอิหยังที่ว่า อ่า เป็นหลักฐานที่ว่า เออ ข้อยนี่แต่งงานกันแล้ว ข้อยเป็นผัวเมียกันแล้วจั่งซี้ เขาเจ้าก็บ่เอา เขาเจ้าก็จะถือที่ว่าตัวที่กฎหมายก็คือต้องเป็น อ่า ผัวเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายคือจดทะเบียนสมรสแค่นั้นนะครับ ก็บ่สามารถที่จะไป อ่า ทำผิดกฎหมายเพิ่นได้
เมื่อย โอ๊ย เมื่อคืนนี้ฝันว่า มี มีคนมาลักรถ
หึ
มีคนมาลักรถ
ลักรถ ลักรถคันใด
ขโมยรถ
คันใด
บ่ มอ มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
อ่า
อืม ก็ซื้อตั่วล่ะ ทะเบียนมันเก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้าติ
แม่น ก็มื้อนี้ก็นัด ฮะ
<laughs>
<laughs> ฮะ ก็ ถือว่า อ่า ถ้าเว้าเรื่องกฎหมายนะครับผมก็เลยอ่ามีการซีเรียสแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือถูกต้องตามอ่าเพิ่นเคร่งครัดแต่ว่าเราซีเรียสนะครับ เพิ่นเคร่งครัดแต่เราซีเรียส ก็คือ เหมือนกับว่ามันบ่ บ่อิสระกับเอ่อสำหรับอ่าสำหรับเรานะครับผมก็เลยว่า อะก็ช่างเถอะก็เพิ่นเขาคือเขาเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามนะครับเพิ่นเพิ่นถือปฏิบัติจั่งใดก็คงจะเฮ็ดตามเพื่อจะไม่ให้ผิดกฎหมายให้ถูกต้องทั้งอ่าฮีตคองประเพณีแล้วก็ถูกต้องทั้งกฎหมายนะครับเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดนำนะครับถ้า จิตใจหรือว่าถ้าความ ตั้งใจจริงของเราที่จะอ่า เดินคู่กันไปนะครับถ้าคู่กันไปเดินคู่กันไปก็คงจะบ่ใช่ปัญหานะครับคงจะบ่ใช่ปัญหา หรือว่าเป็นยังไงคิดว่าไง
ฮะ คิดว่าหยัง
<laughs> คิดเนี่ยที่ว่าไปที่ว่าเพิ่นสมมุติว่าเรา สมมุติว่าคือจั่งเราแต่งงานกันแล้วเนาะเราเราเอากันแล้วอ่าสมมุติว่าอยู่ทางประเทศไทยหรือว่าอยู่หั้นก็ช่างคือผูกข้อต่อแขนอ่าเข้าพาขวัญสู่ขวัญอิหยังกันเรียบร้อยจั่งซี้ ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องบ้านเมืองอ่าเพิ่นอ่ารับ รับเบิดแล้วว่าเอออันนี้คนนี้กับผู้นี้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเด้อ แบบถูกต้องตามอ่า ประเพณีแล้วจั่งนี้แต่ว่าในขณะที่การเดินเรื่องอ่าเฮ็ดอ่า ใบทะเบียนสมรสเนาะก็คือในด้านกฎหมายบ่ทันได้สมบูรณ์นี่ ก็ อยู่นำกันบ่ได้นะครับ ผิดนะครับเพิ่นว่าผิดนะครับผิดถ้า มันก็ผิดอยู่ที่ว่าผู้ที่ปกครองบ้านเมืองถ้าผู้ปกครองบ้านเมืองมันอะลุ่มอล่วยหรือว่าเออโอเคบ่เคร่งครัดเกินไปก็คงจะบ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าเพิ่นเคร่งครัดเกินไปนี่ก็คือแค่ รูปแต่งงาน บ่แม่นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเราเป็นผัวเมียกันต้องเสียค่าปรับสินไหมอิหยังประมาณนั้นนะครับ เตรียมเงินไปหลายๆนะครับพกเงินไปหลายๆเตรียมเงินไปหลายๆ
อืม เตรียมเงินไปหลายๆนะ
ก็คือประมาณนั้นก็คือว่าเอ๊ะผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขาเจ้าคือจั่งบ่อะลุ่มอล่วยกันเนี่ยคือมีแต่ที่ว่าสิปรับไหมใส่โทษนะครับปรับไหมใส่โทษเพื่อเพื่อจะได้เงินสินไหมใส่โทษคือ เหมือนกับว่าอ่าความความผูกพันทางด้านจิตใจมันจะ น้อยไปนิดหนึ่งบ่นะครับแต่ความผูกพันทางด้านกฎหมายก็ถือว่าโอเคล่ะแต่ว่าความถูกต้องทางด้านจิตใจ
จิ้มมึงบ่
มันจะ อ่าก็คือเป็นการอ่า ขัดแย้งกับความรู้สึกอยู่นะครับผมอ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน <laughs> ฝากไว้แค่นี้เลยนะครับอ่าใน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 เรื่องที่ว่าอันนั้นมันเรื่องที่ยังมาไม่ถึง เป็นอนาคตแต่จั่งใดก็แล้วแต่ก็คือจะพยายาม เฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุด ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ทำยังไง ทำให้ดีที่สุดหรือว่าจะทำให้แย่ที่สุด
ทำให้ดีที่สุด
ทำให้ดีที่สุด โอเคครับ <laughs> กินข้าวเว้ากันมื้อนี้เนาะมื้ออ่าบุญข้าวสากก็ไล่มาแต่เรื่องบุญข้าวสากก็ไล่มาทั้งเรื่องว่าสิข้ามไปเที่ยวหรือว่าในด้านกฎมงกฎหมายเนาะกฎมงกฎหมายที่เพิ่นเคร่งครัด แต่ว่าเราเคร่งเครียดนะครับ <laughs> ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอ่าบ่มีสคริปต์ดอกบ่คิดพ้อก็เว้าไปเลยนะครับ เรื่องใดที่มันถูกต้องก็อ่าให้มันดีไปสำหรับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าที่ผมเว้าไปซึ่งมันบ่ถูกต้องก็ขออภัยมาในณที่นี้ผมยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับสำหรับอ่าเรื่องต่างๆที่ผมเว้าไปในคลิปเนาะเอามื้อนี้ผมกับน้องมีตาไปแล้วขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ